ตัวแม่ ปิ่นเก็จมณีโผล่ไอจีก้อยอรัชพรหลังเป็นสาวโสดป้ายแดง เรียกได้ว่าปิดฉากคู่รักของวงการบันเทิงอีกคู่ค่ะสำหรับคู่รักอารมณ์ดีอย่างหนุ่มนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพรที่ได้ประกาศยุติความสัมพันธ์หลังเดินทางร่วมกันมากว่า สาม ปีค่ะซึ่งในเวลาต่อมาก้อยอรัชพรก็ได้โพสต์ข้อความแรกหลังจากเลิกนิกกี้ณฉัตรโดยเธอได้อวยพรวันเกิดระบุข้อความว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุขมีสติทั้งกายและใจแข็งแรงค่ะในขณะที่ทางด้านหนุ่มนิกกี้ก็ได้ปล่อยเพลงอรัชพรในวันเกิดด้วยความหมายสุดลึกซึ้งอีกด้วยและล่าสุดต้องบอกว่าตัวแม่ยังปิ่นเก็จมณีก็ได้โผล่กลางไอจีของก้อยอรัชพรหลังจากเธอเป็นสาวโสดป้ายแดงค่ะโดยก้อยอรัชพรได้เผยภาพล่าสุดด้วยลุคที่สดใสหลังจากนั้นปิ่นเก็จมณีก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นอีโมจิรูปหัวใจให้นั่นเองค่ะ